ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สวัสดีครับคุณนาย
อุ้ยตายเรียกคุณนายปากหมา
ปากหวานครับ
ปากหวานเอาน้ำเต้าหู้ถุงหนึ่ง
จะบ้าแล้วครับที่นี่ขายดีโดมิกุไม่ได้ขายน้ำเต้าหู้
ก็เห็นถามรับอะไรดีเราก็นึกว่ามีหลายอย่าง
เหรอ
อ่ะถ้างั้นตกลงเอาดีโดมิกุกล่องหนึ่ง
เอารสอะไรดีครับ
เอารถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์
เอาพอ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 แม่คุณรสชาติไม่รู้จะหาไปถึงไหน
นิดหนึ่ง
อ่าที่รักจ๋าที่รักจ๋า
จ๋า
นี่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 มีร้านนวดมาเปิดใหม่เนี่ยแถวบ้านเราอะโอ้โหนี่ถ้าไปตอนนี้นะก็มีส่วนลดด้วยนี่ฉันกำลังปวดหลังอยู่พอดีเลยไปลองกันไหม
ไอ้ที่ปากซอยใช่ไหม
ใช่
ตึกส้มๆ
ใช่
เน่เต๋มันไม่ใช่ร้านนวดแบบนั้นนะมันไม่ใช่ร้านนวดแผนโบราณมันเป็นร้านนวดแบบว่ามีผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่อ่ะแล้วก็นวดแบบอย่างนั้นน่ะ
อุ้ยตายเหรอไม่รู้นะเนี่ยอุ้ย
อืม
พอรู้แล้วยิ่งอยากไปนวดเลยอะอุ้ยเมื่อยจังอะไรจัง
โอ้โหลองไปดิได้จุกจัง
โอ้โห
เน่เต๋ถ้าจับได้ว่าไปนะเจอฉันแน่
โอ้โหจะไม่ใจร้ายจะกระทืบพี่เหรอ
จะกระทืบบ้านอะไรฉันทำงานอยู่ที่นั่น
อ้าว
เจอกันได้ดีไปแล้วโทรนัดก่อนเดี๋ยวตกใจ
ใจหายแวบเลยคิดว่าโกรธจะตัด น้องชายเราให้เป็ดกิน
โอ้จะตัดน้องชายให้เป็ดกินมันกินอิ่มวะน่ะ
กินไม่จุ
อ้าวสารภาพแต่โดยดีโธ่
อืม